มีตำนานกล่าวไว้ว่า ห้ามเล่นฟีฟายตอนตีสาม ไม่งั้นเราจะเจอเรื่องหลอนๆ แต่ไม่เป็นไรครับ เราเล่นตอนเกือบห้าโมงครับ สี่โมงห้าสิบเจ็ดนาที โอเค แบตเหลือยี่สิบสี่ แบตเหลือน้อยชิบหาย อันนี้อะไรเนี่ย เซนอิสึกลับมาครั้งสุดท้าย อ๋อ เป็นเรื่องของเขานะครับ เรื่องของคนมีตังค์ เราไม่เกี่ยว เราไม่มีตังค์นะครับ แล้ววันนี้ก็ผมก็กลับมาแล้วก็ขอโทษที่หายไปนานนะครับ โทรศัพท์พังแล้วก็ติดสอบด้วย แต่อาทิตย์นี้ว่างแล้ว มา เรามาเล่นแรงสักเกมกันดีกว่า ไป โอ้ ไปกับตี้ดีกว่า ไปคนเดียวไม่น่ารอด เรามาโดดกันที่นี่นะครับ แล้วก็เดือดมาก ไม่ตาย เอ้า ไปใส่แล้วล่ะ นี่ไง นี่ไงที่ยิงเรา อ้าว ตายแล้วมึง ผมไม่มีกระสุนนะครับ ใช้มาต่อย ดีกว่า มันมีตัวมาด้วย เอ้า ลัดกู เฮ้ย ทำงี้ได้ไงวะ ตายซะ เอ้า ผมหมดแล้วครับ เพื่อนโคตรโหดเลย เป็นสิ่งที่วุ่นวายมาก แล้วผมก็โดนลัดด้วย ยังมีมาอีกแล้ว มาจากทางไหน ข้างหลังนะครับ ตาย เรียบร้อย เอ้า กดได้สองรอบ <laughs> ตายซะ มาหายิงเพื่อนข้า แล้วเราก็ต้องชุบเพื่อนกันนะ เดี๋ยวเพื่อนตาย เป็นเรื่องที่สยองมากนะครับเมื่อกี้ ทุกคนเห็นผีกระสือหรือเปล่า ไม่เห็นเดี๋ยวย้อนให้ดู เอาแล้วเพื่อนโดน เพื่อนไปโดดข้างบนเลยจะช่วยยังไงล่ะเพื่อน ลงมาสิ ข้างนอกโดมนี่ก็เดือดมากนะครับ คนโคตรเยอะเลย แต่เพื่อนฆ่าไปแล้ว ช่างมัน ไหนคนวะ อ๋อเจอแล้ว อู้เจ็บ ปืนอะไรอ่ะ ปืนอะไรอ่ะหนุ่ม ปืนอะไรวะ วิ่งไปแล้ว แหมเขาจะไม่รู้ตัวนะครับว่าผมเห็นเขาตอนพันยาว่าผมเอาสัตว์เลี้ยงดีๆมา ตายซะไอ้หนุ่ม อย่าลัดพี่ ไหน ใครจะลัดออกมาดิ อ๋อเจอแล้ว มันเจ็บแล้วเพื่อน แล้วเพื่อนวิ่งมาก็มาเอาของเลย แม่ แม่นิ่งแล้ว นิ่งแล้วเพื่อนโดนเพื่อนเราโดนแล้วครับต้องชาร์จละ ตาย โหอย่างมันนะครับเกมนี้ ไม่อับปีเหมือนเกมที่แล้ว มันขึ้นไปแล้วเพื่อนโอ้โหโคตรเบาเลย พันยาอยู่นะครับผม แต่เรามีระเบิดมันอาจจะไม่รู้ตัวจนไปแล้วอ้าว เรียบร้อยเป็นไงคาดคะเนไว้แล้ว เป็นไงครับช็อตโคตรเท่เลยคาดคะเนไว้แล้วโอ้โหขอแอคหน่อยขอแอคหน่อย โอ้เท่ขนาดนี้ โทคอนด้วยว่ะ ขอบคุณที่เอาปืนดีๆมาให้ผมครับพี่ขอบคุณครับ คลิปนี้อาจจะมั่วนิดนึงนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะมันเป็นปัญหาของคนดู <laughs> ผมขอโทษที่พูดแบบนี้ครับ ผมขอโทษจริงๆแต่มันก็เป็นปัญหาของคนดูจริงๆแหละ <laughs> แล้วรถแล้วไม่ไปโอ้ โอ้ มา มีคนไหมเอ่ยไม่มีนะครับขอแอคขอเท่ก่อน ขอแอคเท่ๆก่อนก่อนชุบนะเพื่อน ขอนิดนึงขอนิดนึง โอ้เพื่อนเพื่อนปรบมือให้เลย สงสัยมองว่าเราโหดเกินได้ได้เพื่อนเราจะชุบนายแล้ว สี่ร้อยพออย่าเอาเยอะเปลือง แล้วเราก็ ไปซื้อปืนดีกว่า นี่ดีกว่าครับผม นี่นะครับผม เอ็ม สองสี่เก้า พ่อทุกสถาบัน แรงนะครับปืนนี้แรงอย่าดูถูก ไปเก็บเหรียญเพิ่มก่อน ขอขอโทษจริงๆนะครับผมไม่ได้ลงคลิปนานเลย ผมก็ติดสอบแล้วก็ติด อาร์ วี แล้วก็โทรศัพท์ดันมาพังอีก สาเหตุที่มันพังก็ ไอ้ไอ้ป้องทำครับไอ้ป้องทำ ผมเอาไว้ในกระเป๋านะมันดันผมเข้ากำแพงแล้วโทรศัพท์ผมไปโดนปากกาในกระเป๋า ก็เรียบร้อยเลยครับเดทเลยโทรศัพท์ผมวันนั้น ส่งไปซ่อมก็วันเดียว แต่ ไม่ได้แค่ซ่อมนะโดนด่าด้วย <laughs> นะครับโดนด่า ก็รู้ๆกัน เราไปหาฆ่าคนต่อดีกว่า อ้าว เพื่อนตายอีกแล้วโอ้คนเดิมนะครับผม ไม่เป็นไรเราขอตึงหน้าตู้ต่อ เป็นไงเพื่อนสเต็ปเราตึงเปล่า เป็นไงเป็นไงเป็นไง ให้ชูไหมเพื่อน <laughs> มีอำนาจครับมีเหรียญมีอำนาจ ให้ชูเปล่าให้ชูเปล่าเพื่อนให้ชูเปล่า ให้ชูหรือเปล่า โอเคช่วยก็ได้ก็ได้ เอาสี่ร้อยพออย่าเอาเยอะเปลือง เราไปหาไล่ล่าฆ่าฟัน ดีกว่าครับท่านผู้ชมอยู่เฉยๆแล้วมันเบื่อ มีปืนดีๆแล้วต้องต้องปะทะนะครับ เออทริคดีๆนะครับท่านผู้ชม ไอ้ปืน เอ็ม สองสี่เก้า เอ็กซ์ เนี่ยเราไม่ต้องนั่งยิงแล้วก็ได้นะ เรายืนยิงมันก็รัวนะครับกระสุนตรงด้วย แล้วเมื่อกี้เพื่อนตายไหนอะ ตรงหน้า เออขับรถไม่ดีเลยผมตายเข ไหนเอ่ยใครฆ่าเพื่อนผมอ๋อเจอแล้วนะครับ อยู่ข้างหน้าเรานี่เอง เอาหายเอานั่นไง เจ้าใช่ไหมเฮ้ยโคตรเท่ ไม่ได้โปรนะครับผมปืนมันล็อกเอง ตายซะ ข้อหาฆ่าเพื่อนฆ่า และหน้าเราก็มีอีกนะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน นั่นไงเจอละ โอ้ยทำไมเบาจังวะเนี่ย นี่ปืน X นะครับนัดละสิบสงสัยเกาะสี่หรือเกาะห้าวะ ไม่รู้แหละต้องไปชาร์จแล้วแบบนี้ เออ โอ้ย โอ้ผมต้องไปเรียนขับรถใหม่แล้ว ใบขับขี่ก็ยังไม่มีนะครับ ผมเป็นคนที่ขับรถโง่มาก ตายซะ มีชู้บอ ไม่ต้องเกิดเอ้า โอ้กดผิดนะครับเมื่อกี้ ไม่อยากซ้ำมันไงเอออยากได้เกาะแต่ไปกดขับรถเฉย นี่ไงว่าละขอสีจริงๆสหายของท่านอยู่ตรงไหนหรือ มีไหมไม่มีข้าพเจ้าขอพันเกาะก่อน เกาะเกือบแตก อดเข็มชุบด้วยนะครับเมื่อกี้เราประมาทเกิน เอ้า เฮ้ย ประตูวาร์ปของใครเอ่ย ของใครวะ ก็ขึ้นไปดูนะครับ ไหนใครคือเจ้าของประตู ไม่มีเอาแล้วกูขึ้นมาทำไม โอ้ เฮ้ย มุมดีๆครับผม เรียบร้อยเป็นไงเป็นไงลากหัวเมื่อกี้โคตรเท่ ทำตามครับไปทำตาม ขออีกขออีกขออีก เรียบร้อยเรียบร้อย ไม่รอดหรอกพวกเจ้าน่ะ จอดดีกว่า มุมไม่ดีนะครับตรงนี้ เลือดก็น้อย แต่ผมมีประตูวาร์ปลงอยู่ไม่ต้องห่วง ทางขวาก็มีแต่ไม่น่าเห็นผมหรอก ขอเติมยานิดนึง ตรงหน้าเราก็ชุบแล้ว โอ้ไม่น่าใส่กระสุนเลย เองนะ เดี๋ยวข้าลงไปกระทืบเองข้างล่างแล้วกัน มาแล้วนะครับ เฮ้ย ฮ่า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  สู่ขิดซะ ฝนตกแล้วฝนตกตอนเล่นเกมโอ้โหกำลังอัดคลิปอยู่สุดยอดเลยสุดยอดจริงๆ ตายซะเอง รู้สึกเหมือนนั่งยิงมันจะแรงกว่านะครับ ได้ยินไหมไก่ผมทะเลาะกัน แต่ไม่ใช่เรื่องเรานะครับผมเอาไอ้นี่ ไม่ตาย ตายเถอะ มาจ่อยิงขนาดนี้แล้วเออ อุ้ยหลังลอย เกือบแล้วผม เอาตายซะ เออปืนโคตรโหดเลยครับเอามันชุบไปแล้ว นั่งจ่อเลยเรามาเฟียครับ โอ้โหปืนอะไรวะ หมด โคตรโหดอะ เป็นไงท่านผู้ชมโคตรโหด โคตรโหดโคตรกอด แต่จะข้ามไปเก็บของไงดีวะ โหแล้วสูงด้วยนะประเด็น เขาออ <laughs> ตายซะ ไม่เอาแล้วทุกคน ขอพันยาอีกกล่องนึงแล้วเข้าวงเลยดีกว่า ยาใหญ่ดีกว่า นี่ขนาดเข้าวงเขียวนะครับวงโคตรแรงเลย ตายซะ ข้าพเจ้าขอดีดไปหาเพื่อนข้าได้หรือไม่ ดีดมาแล้ว มันมีคนไหมเพื่อน ข้างล่างนะครับ รอโคโน่หมดดีกว่าค่อยเจาะ โคโน่เวลไหนวะน่ะโคตรนานเลย เอาแล้วเพื่อนตาย เหลือสิบคนแล้วนะครับผมมีระเบิดอยู่สิบลูก ผมคิดอะไรดีๆออกละ ขอสักหน่อย เฮ้ยเหนื่อยใจจริงๆอ๋อข้างหน้ามี เราไปชาร์จดีกว่าครับ มันจะได้ แน่นอนแน่นอนหน่อย ในนี้ใช่ไหม <laughs> มีเข็มด้วยเออรอบนี้ไม่พลาดรอบที่แล้วครับผม มีชูบอ ไม่ต้องเกิดเอ้า ได้เข็มมาเข็มหนึ่ง ข้างบนก็มีอีก เยอะแท้ หนึ่งตัว หนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัวจำไว้จำไว้จำช่วยกัน จะได้ไม่ลืมเหมือนโจทย์คณิตศาสตร์ ที่ยากชิบหายเลยวิชาอะไรก็ไม่รู้ เปิดนี้ขึ้นไปก็ ไม่ใช่หนึ่งตัวนี่หว่า งั้นนี่ หยอดระเบิดนะครับเอาไปทำตามกันได้นะครับเป็นไง เป็นไง เจาะดิเพื่อนรออะไรล่ะ เอาดิเพื่อนสวย เหลือ ตี้เราสามตี้มันน่าจะ สี่ตัวไม่ก็ห้าตัวนะครับไม่รู้ ต้องลองก่อน หน้าตัวหน้าตัวหนึ่งหน้าตัวหนึ่งหน้าตัวหนึ่งเพื่อน ลากหัวไม่ตาย คิดอะไรดีๆออกละ ขอหน่อยขอหน่อยมันมีเยอะไงเออกลัวจบเกมแล้วไม่ได้ใช้ เขาชาร์จเลยเพื่อนมีระเบิด เอาเลยเพื่อนเข้าเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อนเอาเลยเอาเลย โอ้โหเพื่อนเพื่อนตายได้ไงอ่ะ เพื่อนเราโคบอยู่นะเพื่อน สวยเพื่อน เรียบร้อยครับตายระเบิดเรา ไม่รู้ว่ามันชุบไหมนะชุบว่าอุ้ยข้างบนมี ชุบก็ยิงซ้ำอะครับ เหมือนจะชุบจริงๆด้วย มันมีเข็มนะครับท่านผู้ชม แต่ผมมีตัวเกรียนกว่า ตายซะ เฮ้ยรถมาหลังก็มี ผมกดนี่รอเลย อ้าวคนละตี้หรือเปล่าวะน่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับตายอยู่ดี เดี๋ยวตัวเดียวแล้วเพื่อนเอ้ยสองตัว ยิงดิเพื่อนเพื่อนยิงหน่อยเพื่อน ลืมเปิดไมค์ครับ พูดมาทั้งเกมไม่ได้เปิดไมค์ สุดยอดจริง แต่ไม่เป็นไรเราใกล้ชนะละ เรียบร้อย ตามสูตร ตัวเดียวนะครับ มันอยู่ไหนวะ หรือเราอาจจะเจอผีก็ได้นะครับแต่เราเล่นตอนสี่โมงนี่หว่าห้าโมงแล้ว มีใครทักมาก็ไม่รู้ไม่ตอบหรอกครับเล่นเกมอยู่ อีกตัวเดียวสิบเจ็ดคิวแล้วนะครับโคตรโหดเลยเกมนี้ ทำไมไปเล่นกับเพื่อนผมโคตรก้อยเลยโคตรไก่เลย แต่เกมนี้ผมโหดมากอ้าวแต่อะ นี่ครับกระสือตอนจบเกม ผมบอกแล้วมันมีเรื่องหลอน หัวโคตรเยอะเลย ห้าสิบเจ็ดนะครับ เป็นไงโคตรโหดอะ damage เจ็ดพันตัวแบกครับตัวแบก ตัวแบก ก็นะครับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดใจแล้วก็กดติดตามนะครับกดใจอะไรไม่ใช่ TikTok แอดมาก็รับเพื่อนรับ ใครนะครับผมสำหรับใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับบ๊ายบาย